สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอารีวิวของพี่พิเชษนะครับ ที่ มีแผง ที่มีแรงดันประมาณหนึ่งร้อยสามสิบโวลต์ขึ้นไปนะครับ แผง แผงแบบนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าพี่เขาได้มาจากไหนนะครับ แผงหนึ่งร้อยสามสิบโวลต์ แล้วเป็นแผงที่มีรอยร้าวด้วยนะครับ เดี๋ยวสองแผงนะครับสองแผงแล้วต่อผ่านคอนเวอร์เตอร์ แล้วมา run กับตัวปั๊ม สามร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์สีเขียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผลที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ
ครับเดี๋ยวจะทำการทดสอบนะครับ ปั๊มน้ำ นะครับ ดี ซี สามร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับปั๊มเขียวตัวนี้นะครับ กับ แผงอะมอฟัสนะครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยสามสิบกว่าโวลต์นะครับต่อขนานกันนะครับ สองแผง นะครับเป็นแผง เก่าแล้วนะครับมีรอยแตกด้วย มีนกไปขี้ด้วยนะครับ พอดีได้ ในส่วนของ อินเวอร์เตอร์นะครับ ของ สองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับพี่เขาทำมาให้นะครับ ตัวนี้ สิบสอง ทับยี่สิบสี่ นะครับ ปั๊มเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นปั๊ม ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็เลยต่ออนุกรมกันนะครับต่ออนุกรมกันตามที่ พี่เขาแนะนำมานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมลองวัดไฟเมื่อสักครู่นะครับได้ประมาณสามสิบหกโวลต์นะครับตอนนี้เวลาประมาณ เกือบจะเที่ยงนะครับ สิบเอ็ดจุดสี่ห้า น.แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะจ้ำสายนะครับ ผมต่อสายไปแล้วนะครับจ้ำสายแล้วก็ดูการทำงานของปั๊มปั๊มน้ำนะครับเดี๋ยววางโทรศัพท์สักครู่นะครับ ครับผมทำการจ้ำสายไปแล้วนะครับ มีไฟสถานะทำงานแล้วครับไฟเขียวขึ้น พัดลมหมุนนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ตัวปั๊มนะครับ นี่ครับ ปั๊มทำงานแล้วนะ พอดีไม่ได้ต่อท่อนะครับ เราทำงานประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองกดลงไปให้ดูดิ นะครับแดดตอนนี้แดด แดดไม่แรงนะครับมีเมฆมาบังนะครับ มีเมฆมาบังซะแล้ว เดี๋ยวรอให้แดดออกนะครับ ยังไม่ได้ทดสอบจริงนะครับทดสอบในถังน้ำก่อน แต่ก็ทำงานแล้วนะ สำหรับแผงตัวนี้นะครับเป็นแผงเก่าแล้ว มีนกมาขี้ไม่ได้เช็ดดอก เดี๋ยวดู nameplate ของ แผงโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้ ต่อขนานกันสองแผง ตัวนี้แดดไม่มีนะครับเมฆบัง เมฆบังหมดเลยนะฮะ หมด หมดเลย ยกขึ้นมาดูหน่อย เมฆบัง อ่า เดี๋ยวผมรอเมฆนะครับเดี๋ยวส่งให้ดูคลิปหนึ่งว่าความแรงแรงเท่าไหร่นะครับ อ่าตอนนี้แดดมาแล้วนะครับ แดดจ้ามาเลยนะครับ อืม อ่าเดี๋ยววางไว้วางไว้ อ่า เดี๋ยวถือถือโทรศัพท์ถ่ายคลิปตรงนู้นนะ อ่ะมือเปียกปะ เดี๋ยวผมจะวัดไฟนะฮะไปไปไปที่เครื่อง เดี๋ยวดูที่มิเตอร์นะ ตัวนี้นะครับ ขั้วบวกมามาดูตรงขั้วนี่ วัดไฟนะครับตรงนี้ ที่จ้ำออกไปนะครับก็คือบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบนะครับที่ปลายปั๊มนะครับ ดูนะครับที่ มิเตอร์นะครับได้ยี่สิบสามโวลต์นะครับตอนนี้ ผมไม่ได้วัดแอมป์นะครับเพราะว่า ดูแล้ว ไม่ได้แยกสายไว้นะครับ คล้องได้หรือเปล่าแอมป์ นะครับประมาณยี่สิบสามโวลต์นะครับตอนนี้ เดินไปดูที่ถังดิผมจะถ่ายที่ถัง เครื่องนะเดี๋ยวจะลอง ตอนนี้แดดจ้าเลยนะครับ เออแรงเยอะอยู่นะครับแรงแรงแรงอยู่นะครับ โอเคอยู่นะครับ ถ้ามีแดดนี่ก็คง น่าจะขึ้นนะครับ ระยะความสูงสามเมตรนี่น่าจะ พอไปได้นะครับ เดี๋ยวไปทดสอบจริงใน โคกหนองนาอะไรไงแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับอ้าวกด off record